เนี่ยข้างหน้าบ้านแพ้วบ้านแพ้ว
วันแพ้ววันแพ้ว อากาศวันนี้ร้อนมากที่นี่ก็ร้อนเหมือนกัน
แล้วเราก็กลับด้วย BC เหมือนเดิม
ใช่จะบอกว่า ลูมิน่าดูแลเราดีมากลูมิน่าดูแลดีมากแล้วก็จาจ้าน่ารักมาก
ห้องพักดี อะไรดีทุกอย่างดี
ทุกอย่างดีอุ้ยดูดิสวัสดีครับ ขอบคุณนะพี่
พี่บัดดี้หล่อจังครับแต่พี่ยังไม่ใส่แมส
เขาไม่น่าจะชมกูแหละ
แต่พี่ยังใส่แมสอยู่เลย
ชม อ๋อ
ถอดได้
ยันว่างไม่ใช่ว่ายันว่าง
ว่า
นี่เขากลัวแดดครับหนุ่มน่านเขากลัวแดด
ต้องเปิดแล้วแหละ เพราะว่าเราต้องบังคับแล้วเราจะบินแล้ว
ตูดุม นี่พักภูมิเมื่อวานอยู่ถึงเช้าดูกันหน่อย ปื้มให้ดูหลังก่อน
ล่าสุดอโปจะอาบน้ำแล้วนะ
ทำอะไรกันอะ <laughs> โอเค พี่ป๋องคุยกับเพื่อนๆหน่อย
ครับ I want to say thank you so much for Jakarta fans นะจริงๆแล้วอะ because you are so nice, I love you, your energy last night very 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 amazing. This bring us a positive energy. พี่ไมค์ระวังหัวโขกอีกนะเขาบอก <laughs> ไปแล้วอ่ะ ไมค์
อ๋องอยู่ไหม
เขาบอกระวังหัวโขกอีกนะ แป๊บนึงนะ สภาพไมค์คือนั่นแหละ เพราะว่า until
ใช่ครับเพราะว่า อรุณสวัสดิ์เจ้าเพื่อนเกอไปด้วยกันนะครับกับไมค์ภาคภูมิ See you thank you
น้องบาสน้องบาสอยากเจอน้องบาส
บาสบาสบาส เดี๋ยว บาสครับกำลังจะ
นี่อยู่นี่
เล่าประสบการณ์การบิน business class ขากลับอ่ะ
เออ
พูดผมต้องทำอะไรนะเล่าประสบการณ์เหรอ ก็ รู้สึกดีมากเลยครับ มันนอนสบายมากเลยครับ ใช่ไหมครับพี่จำแล้วก็เพิ่งรู้ว่า
ใช่ครับผม
business class มันไม่เหมือนกันด้วย อันที่แล้วมันเป็นคอกใช่ปะ
ใช่ครับ
เออแล้วอันนี้มันเป็นแบบนั่งติดๆกัน something เพิ่งรู้ว่าอ๋อเครื่องมันลำไม่เท่ากัน แล้วลำนี้อาจจะเล็กกว่าอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็นอนได้ใช่ไหมพี่
นอนได้สิครับ
นอนได้ ก็ตอนนี้ก็เตรียมนอนแล้วครับ ใส่ชุดมาพร้อมจะอ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจอกันประเทศไทย โย่
ขอชามะขามครับผม เราจะบอกทุกคนว่าชามะขามการบินไทยนี่คือที่สุดละ
มีอีกไหมครับ
ไม่ให้
แล้วทำไมต้องโมโห
เมื่อคืนต่องเต้นแรงมากนะครับเมื่อคืนเราไป
อย่าใช้คำว่าเต้นแรงเราใช้เป็นตาม energy
คลับชื่อ H Club ก็ระเบียงเราอยู่บนระเบียงข้างบนแล้วก็คือต่องเต้นจนระเบียงเขย่า
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ต่องกับพี่มอเต้นจนระเบียงเขย่า
แต่มันใจไม่ใช่สองคนเดียวแต่มันใจไม่ใช่สองคนเดียว
แล้ว
แหมหันไปเจอแต่ละคนก็ไม่เบาคุณก็ไม่เบาคุณกรี๊ด
พวกเราก็คืออยู่กันถึง ตี 3แต่เราออกจากงานก็เที่ยงคืนกว่าแล้วเนาะ
ใช่
อ่า พี่เอ็กมาสวัสดีครับพี่เอ็ก แทนคุณถามว่าโดนยิงที่หัวเป็นไงบ้าง
ไมค์กับโปแล้วก็บาสแล้วก็ปอง
ใช่สนุกนะ
เมื่อคืนทุกคน enjoy มากครับมันสนุก
สนุกมากสนุกมากว่าสนุกมาก
คือมัน อารมณ์มัน enjoy ตั้งแต่ตอนอยู่ใน hall แล้ว
เชียส
อ๋อเนี่ยเหรอใช่
อืม อืม ก็ say hi หน่อย
Hi ใช่ไหม
อือฮึ โอเค
สวัสดีครับผมพร้อมนอน
อ่า ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมว่า เอ็มทีต้องไปละเพราะว่าเครื่องออกละ เดี๋ยว
เจอกัน
สัมภาษณ์กันทีหลังนะตอนนี้
ที่ต่อไป
ใช่ตื่นเต้นละ ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่บอกว่าที่ต่อไปก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
สนุกสนุกนี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เราแบบว่า เราก็ปรับเปลี่ยน การเขาเรียกการ touring ของเราเนาะ เออสนุกแต่ว่าอาจจะต้องมีอะไรปรับไปเรื่อยๆแหละเราก็พยายามเรียนรู้กัน interact กับแฟนๆแต่บอกว่าแฟนๆที่นี่จริงๆน่ารัก น่ารักมากๆอ่ะน่ารักจนแบบว่า
ๆเขา energy ดีนะ
เออดีใจที่ได้มาเจอแต่เดี๋ยวไว้เล่าเรื่องให้ฟังว่ากว่าจะได้มาระหว่างทางเจออะไรบ้าง
เขาดีตลอดเวลา ยาก
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จริงๆแฟนไทยก็น่ารักแฟนไทยหลายคนแฟนไทยหลายคนก็บินตามมา
ใช่ก็แฟน
มาดูที่นี่ด้วย
ต่างชาติบินตามมาก็เยอะ
ใช่ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมาก
คือคิดว่า คือคิดว่าเกินครึ่งลำอ่ะบินมา บินมาอันนี้กับเราเนาะ
ใช่ใช่
เออน่าสนใจนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเล่าทีเดียวมันจะมีแบบ ให้พวกเขารู้ว่า พวกเขาไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้
อืม
เดี๋ยวกลับไปเล่าให้ฟัง บายไปครับ หน้าใสยังเลยอ่ะคนอะไรเนี่ย
ฟิลเตอร์พี่ไง
อ๋อ